Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว ตอนนี้อยู่กับแม่หมอพิมฟ้าเองค่ะ พิมก็เป็นนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีแล้วก็โหราศาสตร์นะคะ ตอนนี้ก็ดูดวงมาเกือบสิบปีแล้วค่ะ คิดว่าหลายคนก็อาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันบ้าง พิมก็ออกทีวีบ้าง แล้วก็มีเขียนบทความนะคะ เกี่ยวกับดวงอยู่ในหลายๆที่ค่ะ รายการนี้เนี่ยพิมจะไม่ได้มาคนเดียวนะคะ พิมจะมีโคโฮสสุดสวยของเรานะคะ น้องรุ่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงก็เป็น production producer เนาะของ Salmon Podcast จะมาเป็น co-host ร่วมกับพี่พิมพ์ในรายการนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็รายการนี้เนาะก็จะมีน้องรุ่งเนี่ยจะเป็นตัวแทนเหมือนเป็นตัวแทนฝั่งเอเชีย เป็นตัวแทนจากมักเกิลนะคะ มาร่วมคุยกับเรา
อ่าเป็นถือว่าเป็นเหมือนตัวแทนผู้ประสบภัยจากดวงดาว อาจจะแบบมาซอกแซกถามว่าแบบแบบนี้ดวงแบบนั้นจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ใช่
อ่า ใช่ใช่ คำว่าผู้ประสบภัยจากดวงดาวเนี่ยก็มาจากรายการของเราเนี่ยสตาร์ราศีเป็นรายการที่จะเป็นที่พึ่งทางใจให้กับทุกคนนะคะ ก็เวลาเราดูดวงเราก็จะดูดวงด้วยการใช้การเคลื่อนไหวจากดวงดาวบนท้องฟ้ามาพยากรณ์ในแต่ละเรื่องไป ก็จะเป็นการดูดวงผ่านแบบปกติเราจะมีดวงรายเดือนดวงรายปักษ์ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นดวงรายดาวย้าย
อ่ะ
คือเดือนนึงเนี่ยอาจจะมีดาวย้ายที่ไม่ซ้ำกันหรือว่าซ้ำกันก็ได้เนาะแล้วก็เราก็จะดูแบบถ้าเดือนนี้มีดาวย้ายหกดวงเราก็จะมาเล่าว่าหกดวงที่ย้ายเนี่ยมันจะแบบไปทำมุมหรือว่าส่งผลอะไรกับคนแต่ละลัคนาราศีบ้างนะคะ ก็จะแบบทายไปตั้งแต่แบบเรื่องเล็กๆนะแบบระดับอะตอมเลยไปจนถึงแบบเรื่องใหญ่ๆระดับจักรวาลอะไรเงี้ย
อ่า ว่ามีอะไรต้องระวังไหม หรือว่าเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจเนาะ
ใช่ๆเหมือนเป็นแบบเครื่องรางเตือนใจอะไรประมาณนั้นเนาะก็จะให้ทุกคนเนี่ยรอดพ้นจากภัยจากดวงดาวไปพร้อมๆกัน
อ่า
ก็มาเจอกันนะคะกับรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวทุกวันอาทิตย์ในทุกช่องทางของ Salmon Podcast ค่ะ